สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกท่านอ่านะครับ วันนี้แปลกตาไหมครับ ตัดผมมาใหม่ครับ ตัดผมมาใหม่ อ่านะครับ ก็ จะได้เฮงๆรับทรัพย์กันอีกนะครับเนาะนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับแฟนๆฮานอยปกตินะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ เข้ามาในตรงๆเลยนะครับหกสองนะครับยินดีด้วยนะครับ อุตส่าห์หลักร้อยมาแล้วนะครับเนาะ น่าจะไปออกข้างบนนะครับ ไม่เป็นไรครับได้นะครับ แค่ขอแค่ให้เข้านะครับ ก็ดีแล้วนะครับเนาะพิเศษก็หลุดไปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ วี ไอ พี ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ วี ไอ พี ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่เป็นในตัวกลับนะครับ มาดูกันนะครับว่านะครับ ตัดผมใหม่แล้วนะครับ ว่าจะโชคดีไหมนะครับเนาะอ่านะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยว อ๋อวันอาทิตย์นะครับเนาะนะเดี๋ยวจะไปนครนายกนะครับ มาดูกันครับว่าวันที่ ยี่สิบเก้าสิอ่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะจ๊ะนี่นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ยิ่งเห็นไลค์เยอะนะครับ ยิ่งเห็นคอมเมนต์เยอะนะครับ ยิ่งมีกำลังใจนะครับ ในการคิดสูตรหาสูตรนะครับ ช่วงนี้ก็นั่นแหละครับ ฝนตกนะครับ พายุเข้านะครับ ยังไงก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับ ก็เดินทางไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ฝนตกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถนนลื่นนะครับเนาะอ่ามันมืนมันมืนครับครับดีๆเด้อครับเนาะอ่าใครไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็พยายามนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ จะได้เข้าใจเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหน แล้วก็ถ้าท่านไหนนะครับที่ไม่ชอบที่ผมอาจจะพูดเยอะนะครับ อาจจะงุ้นอย่างนี้นะครับ ไม่นี่งุ้นนะเออนั่นแหละครับ คนมามักเนาะนะครับ ชอบก็ดูนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่นะครับผมทำให้ท่านรำคาญนะครับเนาะ แต่ผมคิดว่านะครับคลิปผมก็ไม่กี่นาทีนะครับเนาะ ไม่กี่นาทีนะครับ ก็ผมลงเร็วด้วยนะครับ ก็พยายามดูนะครับ จะได้เข้าใจเนาะ วันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ น่าจะมาได้แล้วแหละวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ วันนี้พิเศษนะครับที่ออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ในวันที่ สิบเก้า นะครับ จะมีเด่น สาม นะครับ อ่า บ่แมนบ่แมน ผิดผิด จะมีเด่นหกนะครับ หก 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 นะครับ แล้วก็เด่นห้านะครับ ก็เน้นไหมรูดไหมนะนะครับ ไม่ครับ เอาไปเลือกกันเองเลยนะครับเนาะเออผมเลือกไม่ให้ถูก ไม่ถูก ไม่ค่อยถูกเลยนะครับ เน้นให้รูดนี่นะครับ จับคู่ก็จะเป็นหกแปด หกเก้า หก สอง แล้วก็ หกศูนย์นะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้า สอง แล้วก็ห้าสามนะครับแปดคู่แปดคู่ที่ให้เน้นนะครับช่วงนี้ก็มาในแปดคู่นะครับแต่ละน้อยนะครับถ้าไม่มาในแปดคู่นะครับก็ไม่มาเลยนั่นแหละครับไม่ค่อยมาในตัวกันนะครับภาคนี้นะครับหรือว่าจะเอาตัวกันไหมนะครับตัวกันหรือไม่เอาดีเอาแค่แปดคู่นะครับก็พูดคุยกันมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยมาตัวกันเลยครับภาคนี้นะครับ ถ้าไม่มานี่ก็ไม่มาเลยนะครับเนาะอ่านะครับ ตัวกันนะครับตัวกันในวันนี้ก็จะเป็นหกสามนะครับแล้วก็ห้าศูนย์ หลักร้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็นสองนะครับ ก็คือ สอง หก เก้า สอง ห้า สาม แล้วก็ สอง ห้า ศูนย์นะครับ อ่านะครับผ่านไปนะครับถูกใจกันก็กดไลค์ด้วยนะครับ นะครับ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 อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเด้อดังดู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  ว่าอารมณ์ดีแท้ดิ กินอย่างมากคือดีแท้เออที่เนี่ยนะครับเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราต้องผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับจะได้ ตัวเลขมันจะจะได้นิ่งนะครับเนาะบางทีมันก็คิดเลขมันก็จะเป็นบ้าอยู่แล้วนะครับบางทีผม กี่สูตรบ้างนะทำกี่หวยบ้างนะทั้งหวยลาวนะครับหวยฮานอยอีกหวยไทยอีก หวยไทยช่วงนี้ไม่มีสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าอย่างเดียวครับผมว่าจะ น่าจะเดือนไหนนะเดือนตุลาไม่เดือนตุลาก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปอยู่นะครับ แถบภาคอีสานนะครับเนาะกลับบ้านนั่นแหละครับจากจากอาทิตย์หนึ่งเนาะอ่านะครับหรือสองอาทิตย์นะครับจะได้ไปหาแนวทางนะครับจากสถานที่ต่างๆนะครับเนาะออกนอกสถานที่บ้างนะครับมีแต่คำนวณนะครับเดี๋ยวสิเป็นบาคอนนะครับเนาะคิดหลายอะไรนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับที่ออกรอบ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เนาะ วันนี้นะครับก็จะมีเด่น หนึ่งนะครับ แล้วก็เด่น เก้า นะครับ จับคู่ก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง ห้านะครับไม่ผิดน้อยหรอกครับอย่าไปจับผิดน้อยนะครับ เก้า สอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า นะครับ ตัวกันล่ะตัวกันก็จะเป็นหนึ่งแปดนะครับแล้วก็เก้าแปด สำหรับหลักร้อยก็จะเป็นห้านะครับ ก็จะมีห้าหนึ่ง สอง ห้าเก้าหนึ่ง ห้า เก้าแปดนะครับก็จะเป็นนะครับ ครบแล้วเนาะนะถ้าถูกใจก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยิ่งเห็นไลค์เยอะยิ่งเห็นคอมเมนต์เยอะยิ่งมีกำลังใจในการคิดสูตรหาสูตรนะครับสำหรับในวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะไปวัดมณีวงศ์เนาะนะก็ได้มีขนมนะครับถามเจ้าหน้าที่ที่วัดว่านะครับเขาทำโรงทานไหมพอดีไม่มีนะครับผมก็เลยว่านะครับ ผม ก็เลยไปซื้อนะครับขนมนะครับแซนด์วิชเนาะนะครับไปทำโรงทานนะครับร้อยชิ้นนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับก็ไปรับขนมได้นะครับวันนั้นนะครับจะเป็นพิธีนะครับเทนะครับทองหล่อนะครับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับก็เนาะที่ผมเคารพนับถือนะครับองค์พญานาคทุกๆพระองค์นะครับทุกๆองค์นะครับเนาะอ่าองค์พญานาคทุกๆองค์อ่านะครับนั่นนะครับวันอาทิตย์นะครับเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับเห็นทางเจ้าหน้าที่วัดบอกมานะครับนั่นแหละครับใครไปก็ไปพูดคุยไปเจอกันได้นะครับถ้าจำกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับตัวจริงกับในกล้องนี่ไม่เหมือนกันนะครับตัวจริงใช้แอปนะครับเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับเนาะเห็นเดียวๆอย่างนี้ใช้แอปนะครับไม่รู้ว่า เจอตัวจริงเนี่ยจะจำได้หรือเปล่า <laughs> นะครับต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเด่นหกเหมือนเดิมครับตามไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เด่น ศูนย์นะครับอ่าวันนี้ผมจับเลขเด่นแปลกๆเนาะนะนี่แหละครับตามสูตรนี้เลยครับ เน้นไหมครับเมื่อวานเน้นนะครับถูกเนาะนะวันนี้เน้นเหมือนเดิมตัวเดิมเลยครับก็คือศูนย์เอาศูนย์ตัวเดิมตั้งใดอยู่ที่ นะนะครับตามนั้นครับรูดไปเลยครับใครทุนเยอะครับใครทุนน้อยจับคู่ตามนี้นะจ๊ะก็คือหกสี่ หกห้า หกสาม แล้วก็หกเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับแปดคู่แปดคู่ที่ให้เน้นนะครับหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะตัวกันก็จะเป็น หกเจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ด สำหรับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือหกนะครับ จะมีหกศูนย์สี่นะครับ หกศูนย์ห้า แล้วก็หกหกสามนะครับจับสามตัวติดไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่านั่นแหละครับช่วงนี้นะครับสามตัวเริ่มมาแล้วนะครับเนาะติดไว้เล็กๆน้อยๆนี่นะครับก็เนาะนะเผื่อจะได้โชคดีนะครับ ก็นี่แหละครับแนวทางสำหรับวันที่สิบเก้านี้นะครับวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ